เราไปดูครอบครัวชูรักประจำสัปดาห์นี้ ซึ่งเราจะตามไปดูภาคสองของครอบครัวชูรักของคุณซ้ง ช่วงครอบครัวชูรัก
ความคิดของผู้หญิงทุกคนนะนะเหมือนกับว่า ถ้าเราจะเลือกใครสักคนมาเป็นผู้นำในชีวิตเราก็อยากเลือกแบบที่ เอ่ออายุมากกว่าความคิดเก่งกว่าเรา คือคือมันต้องทำให้เราศรัทธาได้ ถ้าถือว่าทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องไปต้องดูแลเขาเนี่ย เราก็คงไม่อยากจะจะแต่งงานกับคนคนนั้นใช่ไหมเพราะมันก็คงยากที่แบบว่า การที่เราผู้หญิงทุกคนอ่ะมันจะมีเรื่องของความอ่อนไหวความอ่อนแอใครจะบอกว่าผู้หญิงเราก้าวเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งได้ก็เป็นผู้นำได้แต่โดยพื้นฐานที่ว่าโดยพื้นฐานจิตใจก็ยังแบบว่าต้องการให้ใครมา take care ต้องการให้มาดูแล แล้วก็ยังไงก็ยังอยากได้คนที่รู้สึกว่า เวลาเราคิดอะไรแล้วเขาคิดเหนือกว่าเรา เราทำอะไรแล้วเขาเหนือกว่าเราเขาเก่งกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเออพี่ซ้งเขามีหลายๆอย่างเช่นเขาคิดเก่งเขาเขาอย่างน้อยเขาก็เล่านิทานให้ลูกฟังแล้วเก่งกว่าด้วยหมายว่าเราไม่ชอบเลยหรือว่าขี้เกียจเล่าอะไรเงี้ยแต่เขาก็เล่าเป็นแบบเป็นเรื่องไปแล้วคือเรารู้สึกว่าในบางสิ่งที่เราทำไม่ได้ แล้วเขาทำได้ดีเราก็รู้สึกว่าอย่างนี้คือผู้นำที่เราอยากได้
มันมันเรียกว่าเสน่ห์มันเรียกว่าประทับใจดีเอาเป็นว่า อืม หนึ่งจะเอาอะไรต้องเอาให้ได้ บางทีเรื่องนี้มันเป็นเสน่ห์นะ แต่ถ้ามันเข้ามารบกับเราเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่อง
เรื่องน่าเบื่อ
เรื่องน่ารำคาญ นะฮะ แต่ถ้าเขาจะต้องทำอะไรให้ได้เนี่ยเพื่อครอบครัวเนี่ย มันจะเห็นเป็น contribution ที่ชัดเลยนะครับบางทีเรายังรู้สึกไม่ไขว่คว้าตรงนั้น ประการต่อมาก็คือ การที่เขาให้กับทางด้าน ครอบครัวทางผมนั้นไม่ใช่น้อยนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องของความมีน้ำใจ อันนี้เราจะมองเห็นนะฮะ อีกการหนึ่งก็คือบางทีมันก็มีแว้งแว้งกันบ่อยนะครับ เราจะรู้ว่า
งูฉก
เราจะรู้ว่า เขาจะเป็นฝ่ายที่ ที่ยอมเรื่องที่ไม่อยากจะยอมนะครับ
ในกฎเกณฑ์ไม่มีหรอกมันเหมือนกับว่า เราอยู่ด้วยกันไม่เดี๋ยวเราไปสูบบุหรี่เมื่อคืน กฎเกณฑ์คือแบบว่าเหมือนกับว่าเราพี่เขาไม่เคยตั้งกฎว่า
ลูกก็
พี่นะห้ามซื้อเสื้อผ้าห้ามพกเครื่องห้ามไปเที่ยวไม่เคยเราก็ไม่เคยห้ามว่าพี่ห้ามไม่ไม่เคยแต่มันเป็น เป็นเรื่องถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นเรื่องที่จำเป็นมันต้องพูดกันว่าเราใช้คำว่าต้องพูดกันอย่างขอร้องมากกว่าอย่างเช่นขอร้องให้พี่เขาสูบบุหรี่น้อยลง ขอให้ดื่มเหล้าน้อยลงเพื่อสุขภาพตัวเองเพื่อลูกใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าถามว่าห้ามห้ามกลับดึกแค่ไหนไม่มีเพียงแต่ว่าเราเคยคุยกันว่าแต่ก่อนถ้ามันอยู่กันสองคนอยู่คอนโดเงี้ยค่ะยังไม่มีลูกมันก็เลยว่าถ้ามันก็บังเอิญมันไม่มีข้อห้ามเพราะว่ามันถูกพ่วงไปไหนไปด้วยกันอย่างเช่น เออพี่เขามารับเราไปก่อนแล้วเราไปอยู่แล้วเขาไปไปประชุมงานแล้วก็นั่งอยู่ด้วยหรือเขาไปกินข้าวใครเราก็ไปด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีกฎว่าห้ามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่บางทีบางอย่างเราก็บอกว่าอยากให้โทรบอกหน่อยถ้ามันกลับดึก คือคนมันจะเป็นห่วงว่าเอ๊ะ มันจะยังไงอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากเป็นม่ายก่อนอันควรใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าเออเขาไปอยู่ที่ไหนเป็นยังไงใช่ไหมคะหรือว่าเขาแต่บางทีเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะเขาไม่เคยเห็นโทรตามเราบางทีเราไปกับเพื่อนดึกๆเนี่ย ตกลงนี่เขาห่วงเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็รู้สึกว่าเราไปกับเพื่อน เขาก็อยากให้เราฟรีไม่อยากให้แบบตามว่าเออเขากำลังตามเรากลับบ้านก็ไม่มีแต่บางทีก็จะแบบว่าเออ ดึกแล้วนะกลับบ้านได้แล้วอะไรแค่แค่นี้แต่มันไม่มีกฎเกณฑ์หรอกคือ คือคนมันมาจากคนละที่อ่ะ ถ้ามาอยู่ด้วยกันมันต้องปรับตัวหากันแล้วยังมาตั้งกฎเกณฑ์อีกที่ว่ามันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้
ใครบอกความเข้าใจนะไปไกลๆเลยตอนนี้ <laughs> ถ้าอดทนและอึดเนี่ยนะรับรองไปรอด
อดทน มันเหมือนกับชีวิตทุกอย่างอะไม่ใช่เฉพาะชีวิตคู่ชีวิตเรากับการเรียนชีวิตเรากับการทำงานชีวิตเรากับการอยู่ร่วมกับคนอื่นไม่ว่าจะในทุกๆสถานที่ทุกอย่างมันต้องใช้ความอดทนเพราะว่าเหมือนกับเราเรียนหนังสือเราจะคบเพื่อนคนนี้ได้นานไม่ได้นานมันอยู่ที่ความอดทนด้วยใช่ไหมเหมือนกับว่าเราอดทนที่จะเข้าใจตรงนั้นแล้วเขาก็อดทนในสิ่งที่เราเป็นเพราะนั้นมันอดทนกันได้มันก็จะอยู่ด้วยกันได้เวลาทำงานกันเราต้องอดทนกับเจ้านายคนนี้เจ้านายคนนี้ก็ต้องอดทนกับสิ่งที่เราเป็นเพราะฉะนั้นความอดทนมันทำให้เรา มันหนักแน่นอะคือความหนักแน่นความอดทนมันทำให้เราอยู่ด้วยกันได้
Together